เฉลยแบบฝึกหัดจากหนังสือเรียนฟิสิกส์ของสสวทนะครับ สอนโดย SOONTHON PHIMSEN ตัวต้านทาน 1 นะ มีแถบสีดังรูปนะครับ ถามว่ามีความต้านทานเท่าไหร่ ก็ให้อ่านค่าความต้านทานของตัวต้านทานตัวนี้นะ ทีนี้วิธีการอ่านค่า ความต้านทานจากแถบสีของตัวต้านทานนะ มันมีหลักอย่างนี้ครับ ก็คือ ความต้านทานเนี่ย นะครับ มันจะเท่ากับอะไร เท่ากับ แถบสีที่1นะครับ แล้วก็ต่อด้วยแถบสีที่2คูณกับเลข10ยกกำลังแถบสีที่3แล้วก็บวกลบด้วยแถบสีที่4ซึ่งเป็นความคลาดเคลื่อน นะครับ เนี่ยแถบสีแต่ละแถบสีมันก็สามารถแปลงเป็นเลขได้ เป็นเลขต่างๆกันไปนะครับ ฉะนั้นก็จะได้ว่าความต้านทาน ของ ตัวต้านทานตัวนี้นะครับ จะเป็นเท่าไหร่ครับ แถบสีที่1เนี่ยเป็นทอง เราก็ลองไปดูว่าสีทองเนี่ยมันคืออะไร นะครับ โอ้สีทองเนี่ยมันยังไงอ่ะมันเอาสีทองขึ้นก่อนใช่ไหม แล้วสีทองเนี่ยมันจะเป็นแถบสีที่1กับ2ไม่ได้อ่ะ เนี่ยแถบสีที่1สี2มันไม่อนุญาตให้เป็นทอง นะสีทองมันใช้ได้กับกรณีที่เป็นแถบสีที่3เท่านั้นหรือก็แถบสีที่4นะเพราะฉะนั้นมันผิดด้านนะตัวต้านทานเนี่ยมันผิดด้าน นะเราต้องนับใหม่ แสดงว่าอันนี้มันเป็นด้านหลังอ่ะ มันต้องกลับด้านใหม่อ่ะนะต้องนับแถบสีใหม่อ่ะนะ แถบสี1มันไม่ได้เริ่มจากทองแล้ว1มันต้องเริ่มจากเหลืองแล้ว นะผิดด้าน นะครับ1นะต้องกลับด้านนิดนึงแล้วก็2เนี่ยไปเริ่มที่ม่วงนะครับ3เนี่ยเป็นส้มแล้วก็4เนี่ยเป็นทองเอาใหม่ครับเราก็เอารูปนี้มากลับนิดนึง นะครับ นะ งั้นก็เหมือนกับโจทย์มันจะหลอกเรานิดนึง นะ ก็ เพราะฉะนั้นต้องเริ่ม 1 ที่สีเหลืองครับ อันนี้เป็น 1 แทน อันนี้เป็น 2 อันนี้ 3 แล้วก็อันนี้ 4อ่ะแถบสีที่ 1 ก็จะเป็นสีเหลือง สีเหลืองเราก็ไปดูตารางว่าคืออะไรครับ สีเหลืองเนี่ยก็คือเลข 4 นะครับ เราก็เติม 4 สีม่วงนะแถบสีที่ 2 เป็นสีม่วง สีม่วงเนี่ยคือเลข 7 ครับ นะเลข 7 ก็เป็น 47 นะครับ แถบสีที่ 3 เป็นสีส้มนะ 3 เนี่ยสีส้ม นับจากขวาไปซ้ายนะ แถบสีที่ 3 สีส้มก็ กำลัง 3 นั่นเอง นะคูณ 10 กำลัง 3 บวกลบความคลาดเคลื่อนคือแถบสีที่ 4 ซึ่งเป็นสีทองนะ สีทองก็บวกลบ 5% นั่นเองนะครับ ก็ได้ ค่าความต้านทานออกมาเป็นประมาณนี้นะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้เราก็ สามารถ ตอบได้ว่า นะ ตัวต้านทาน มีค่า ความต้านทาน 47 คูณ 10 กำลัง 3ก็คือ 47,000 โอห์ม กำลัง 3 เขียนเป็นกิโลก็ได้ครับ47 กิโลโอห์ม เขียนอย่างนี้เป็นกิโลโอห์ม 10 กำลัง 3 ก็เติมกิโลเข้าไป นะครับ มีความคลาดเคลื่อน 5% นะครับ และมีความคลาดเคลื่อน นะอยู่ในช่วงบวกลบ 5% นะก็ตอบได้ประมาณนี้ โอเคนะ จบนะดูตัวต้านทานนิดนึงอย่าให้สีทองขึ้นก่อนนะ ก็กลับด้านนิดนึงนะครับ